ในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีประเด็นหนึ่งที่ถูก อภิปรายจากสวมากที่สุดก็คือเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับคุณประจักษ์ครับ มาตรานี้ก้าวไกลถอยได้ไหม
มาตราหนึ่งร้อยสิบสองใช่ไหมครับ
ครับ
คือถ้าฟังจาก สิ่งที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือแม้แต่คุณ ชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคเนี่ยก็ยืนยันทั้งก่อนและหลังในการอภิปรายในวันนั้น
ครับ
รวมทั้งคุณพิธาเองที่ตอบคำถามหลังจากที่มีการอภิปรายเนี่ยคือยืนยันว่าไม่ถอยมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
เพราะว่าถ้าถอยปั๊บมันจะมีปัญหาหนึ่งก็คือว่านี่เป็นนโยบายที่พรรคก้าวไกล ใช้เป็นหนึ่งนโยบายในการหาเสียงมาโดยตลอด
ครับ
สองก็คือถ้าถอยเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องมวลชน
อืม
ที่ส่วนหนึ่งนั้น ถือว่าเป็นกลุ่มที่สนับสนุน พรรคก้าวไกลเพราะว่า
ครับ
เห็นแนวทางเกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพราะฉะนั้นโอกาสที่ก็จะถอยเนี่ยยาก
ครับ อืม ถ้า ถอยสมมุตินะครับถ้ายอมถอยจริงต่อให้มีเงื่อนไขอย่างที่คุณประจักษ์ว่าสวจะยอมโหวตให้จริงอย่างที่คาดคิดไหม
เพราะผมก็อยากให้ถ้าคุณพิธาขึ้นตอบก็ทบทวนครับ อีกก้าวเดียวถึงนายกรัฐมนตรีครับ แล้วก้าวนั้นนะคุณพิธาก็รู้ว่าติดเรื่องอะไร แล้วทุกคนในสภานี้ก็รู้ครับสังคมก็รู้ครับว่าติดเรื่องอะไร ขยับก้าวนั้นใช้ได้ไหมครับ มีนโยบายสามร้อยกว่าข้อ ที่เขียนไว้ทิ้งหมด ติดใจข้อเดียว ผมก็ว่าคนอื่นก็ติดใจข้อนี้ข้อเดียวเหมือนกันครับ เพราะจะจบได้อย่าก้าวอีกก้าวเดียวเป็นนายกรัฐมนตรีเรื่องง่ายครับตัดสินใจซะ
วันนี้ท่านวิทยาแก้วพระไดท่านก็บอกว่าทำไม ไม่แก้ไข นะครับท่านก็พูดดีนะผมว่าเพราะว่าการเปลี่ยนเนี้ยถ้าเกิดว่า จะไปยืนอยู่พรรคทั้งหมดนะแปดพรรคเนี่ยก็ไม่ยอมแตะหนึ่งหนึ่งสองอยู่แล้วมีแต่เพื่อไทยไอ้มีแต่ก้าวไกลเท่านั้นนะที่ไปยืนอยู่นะแต่ทีนี้เขาไม่ไม่ยอมเปลี่ยนไงท่านพิธาไม่ยอมเปลี่ยน ก็พวกเรามีหน้าที่พิจารณาเอาสิ่งที่มันไม่กระทบกระเทือนกับสถาบันชาติศาสนาของเรานะครับ เราก็ทุกคนก็ต้องพิจารณาหลายๆเรื่องเพราะว่าจะไปพิจารณาแต่ว่าไปได้เสียงมาเยอะแล้ว เรื่องอื่นไม่พิจารณามันไม่ได้เพราะเป็นหน้าที่ของสวที่ต้องพิจารณา
ก็ต้องวัดใจสวนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
สิ่งที่สวอภิปรายในวันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ อ่า
ที่อาจจะเป็นเหตุผลหลักที่สวลุกขึ้นอภิปรายหลายคนเพียงแต่ว่าอภิปรายได้ละเอียดถึงไส้ใน
ครับ
สองคนอย่างคุณคำนูนสิทธิสมานกับคุณสมชายแสวงการเนี่ย
ครับ
คือเผยให้เห็นร่างที่พรรคก้าวไกลเคยเสนอเข้าไป
ครับ
นะฮะแต่ว่าสุดท้ายไม่ผ่านการพิจารณานะครับไม่ได้บรรจุในวาระ
อืม เคยยื่นไป
ไม่ใช่เฉพาะใช่เคยยื่นไปนะครับ
ตอนปีหกสี่ใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ครับตอนปีหกสี่คือมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
เรื่องคุณสมบัติที่ยังไม่ชัดเจนตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
อืม ครับ
ซึ่งคนที่ถูกเสนอชื่อให้ที่ประชุมรัฐสภาโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีนะต้องมีคุณสมบัติครบถ้วน
ครับ
นั่นหมายความว่ามีความชัดเจนแล้วนะฮะว่าไม่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติต้องห้าม
อืม ครับ
แต่ว่ามาตราหนึ่งห้าเก้า สวเขาก็เกรงเพราะว่าตอนนี้ทาง ทางกกตส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ให้มีการวินิจฉัยปมเรื่องของการถือหุ้นของคุณพิธา
ครับ
มันยังไม่ชัดเจนตรงนั้นอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
อืม ครับ
นอกจากนี้มันยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนโยบายของพรรคก้าวไกล
ครับ
ที่อาจจะไปกระทบหรือไปทำให้หลายส่วนไม่สบายใจ
เช่น
อย่างเช่นกรณีของการปฏิรูปกองทัพ
อ่า
การลดขนาดกองทัพ
ครับ
เรื่องเกี่ยวข้องกับกระบวนการแบ่งแยกดินแดน
อืม
มันมีหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องหนึ่งซึ่งยังไม่ค่อยมีการพูดถึงกันสักเท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่ว่าฟังจากนักวิชาการบางท่านก็คือรองศาสตราจารย์อุรานตินบางเตียวเนี่ย
ครับ
จากมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยท่านพูดประเด็นนี้ชัดเจน
อืม
บอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมที่สวไม่โหวตสนับสนุนคุณพิธาเนี่ย
ครับ
เพราะว่า มีเรื่องเกี่ยวข้องกับต้องไปปกป้องหรือไปรักษาหรือพยายามที่จะดูแลนะครับในส่วนของกลุ่มชนชั้นสูง
ครับ
หรือว่าชนชั้นนำซึ่งส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มธุรกิจ
อืม อืม
ที่อาจจะถือได้ว่าเป็นธุรกิจใหญ่ก็ดี
ครับ
หรือว่าผูกขาด หรือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่
ครับ
สำหรับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอยู่ก็มีหรือทั้งเครือข่ายก็มีความเป็นไปได้เพราะว่านโยบายของพรรคก้าวไกลคุณเจษฎาก็รู้นะฮะว่า
อืม ครับ
นโยบายหลายข้อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ พุ่งเป้าไปยังกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน
ครับ
คือถ้าบอกกันว่าสุดโต่งเนี่ยมันก็ไม่ผิด
อืม
อย่างเช่นกรณีของกลุ่มไฟฟ้า
ครับ
กลุ่มโรงไฟฟ้าอันนี้แน่นอน
อืม
เพราะว่านโยบายของก้าวไกลเขาจะไปปรับโครงสร้าง
ครับ
จะไปรื้อสัญญาที่มองว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุน
อืม ครับ
หรือแม้แต่อัตราค่าใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องถูกลง
ครับจะบอกว่าทฤษฎีนี้คือมีกลุ่มทุนหรือกลุ่มชนชั้นนำมากดดันสวหรืออาศัย connection กับสวไม่โหวตให้คุณพิธาแบบนี้เหรอฮะ
ก็ก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนั่นแหละเพราะว่ามันก็ไปสอดคล้องกับที่เลขาธิการคอรปใช่ไหมคุณเมธามาศขาวเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
ออกโรงมาบอกว่ามันมีกลุ่มทุนอย่างน้อยก็สี่กลุ่ม
อืม
ที่พยายามที่จะเข้าไปมีบทบาท
ครับ
คือความเป็นไปได้มันก็มีอยู่สำหรับเรื่องนี้ไม่สามารถจะตัดทิ้งได้ทีเดียวนะฮะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเรามองถึงความเป็นไปได้ในการโหวตรอบสองเนี่ยสวยังคงเป็นตัวแปรสำคัญอยู่ใช่ไหม
แน่นอนครับสวนี่เป็นตัวแปรสำคัญที่สุดเลยครับเพราะว่าการจะไปหาเสียงจากสสเพิ่มเนี่ย
ครับ
สสของหลายพรรคการเมืองเนี่ยเขาประกาศจุดยืนแล้ว
ครับ
คือไม่ร่วมกับพรรคการเมืองที่มีนโยบายแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
อันนี้ชัดเจน
พรรคการเมืองอื่นที่อยู่ในขั้วตรงกันข้ามไม่ต้องไปคิดถึงเลย
ใช่เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยทั้งงดออกเสียงแล้วก็โหวตไม่ไม่สนับสนุนอันนี้ชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
มีความเป็นไปได้ก็คือจากในส่วนของสว
อืม
เพียงแต่ว่าวิธีการในการที่จะไปหาเสียงเติมจากสวนั้นเป็นอย่างไรอันนี้เป็นประเด็นคำถามใหญ่
ครับ
แต่ว่าก้าวไกลก็ต้องขับเคลื่อนก็ต้องเดินหน้าต้องมีการ
ครับ
take action
อืม
คือต้องมีการแสดงอะไรนะที่สะท้อนเห็นว่ากำลังจะหายุทธศาสตร์ในการที่จะไปหาเสียงสนับสนุนจากสว
อืม ครับ
อย่างที่คุณพิธาให้สัมภาษณ์หลังจากที่มีการปิดประชุมการประชุมรัฐสภาหลังโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
แต่ความเคลื่อนไหวของก้าวไกลดูเหมือนมันจะตรงกันข้ามจริงๆต้องไปขอเสียงโหวตจากสภาแต่ก็มีรายงานว่าก้าวไกลจะไปยื่นปิดสวิตช์สวไม่ใช่เหรอฮะ
ครับก็เป็นอย่างที่บอกไงคือก้าวไกลเองเขาก็ต้องมียุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อน
ครับ
จะต้องมีการ เคลื่อนไหวเพื่อสะท้อนให้เห็นว่ากำลังมีความพยายามในการที่จะหาเสียงมาสนับสนุนเพิ่มเติม
อืม ครับ
คือการไปคุยกับทางเพื่อไทยแล้วก็สุดท้ายมีความชัดเจนในแง่ของการยื่นเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง
ครับ
ก็คือการปิดสวิตช์สวนั่นแหละ
ไม่ให้สวมาร่วมโหวต
ครับเขาคิดอยู่บนพื้นฐานตรงนี้คุณเจษฎา
ซึ่ง ครับ อืม
คิดอยู่บนพื้นฐานที่ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยมองว่าสาเหตุที่ทำให้สวเนี่ยสี่สิบกว่าคน
ครับ
ไม่มาร่วมประชุม
อ่า
หรือบางส่วนมาร่วมประชุมแต่ไม่โหวต
อืม
หรือบางส่วนไปโหวตงดออกเสียง
ครับ
เป็นเพราะว่ากระอักกระอ่วนใจ
อืม
ในการที่จะเจอกับแรงกดดัน
ครับ
จากขั้วอำนาจเดิมพยายามที่จะให้ไม่โหวตสนับสนุนคุณพิธา
ครับ
คือเขาคิดอยู่บนพื้นฐานนี้คิดว่าถ้ากลุ่มนี้มันมีจริง
ครับ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่คุณสิริกัญญาตันสกุล
อืม
หรือแม้แต่คุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรสองแกนนำสำคัญเนี่ยบอกว่าไม่มีปัญหาเรื่องสวที่จะโหวตสนับสนุนแต่เขาเชื่อว่าเพราะแรงกดดันจากกลุ่มที่มีอำนาจ
ครับ อืม
ก็เลยทำให้สวเหล่านี้อึดอัดใจ
ครับ
บางส่วนไม่มาประชุม
อ่า
บางส่วนร่วมประชุมแต่ว่าไม่โหวตบางส่วนโหวตแต่โหวตออกงดออกเสียง
อืม ครับ
คือเขาเชื่อบนพื้นฐานนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสวเนี่ยไม่อยากจะโหวตก็ปิดสวิตช์สวไปเลย
ครับ อ่า
คือเขาคิดบนพื้นฐานตรงนี้
แล้วปิดได้จริงเหรอผมจำได้ว่าเงื่อนไขในการปิดสวิตช์สวเนี่ยมันสามข้อด้วยกันหลักๆหนึ่งต้องได้เสียงเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาสสบวกสวเกินสามเจ็ดห้านะตอนนี้ซึ่งวันโหวตนายกเนี่ยยังได้ไม่ถึงแต่ตอนนี้ต้องผ่านข้อนี้ไปก่อนสอง
ครับ ครับ
หนึ่งในสามสวต้องเห็นชอบสาม ฝ่ายค้านฝ่ายขั้วตรงกันข้ามต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการปิดสวิตช์สวเนี่ยเอาจริงจะปิดได้เหรอ
คือคือฝ่ายค้านเนี่ยเข้าใจว่าในท้ายที่สุดอาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่ากับสวนะสวนี้อาจจะเป็นประเด็นปัญหาแต่อย่างที่บอกครับต้องเคลื่อนไหวต้องทำอะไรก็ได้ครับแสดงให้เห็นว่า
ครับ อืม
พยายามในการที่จะหาเสียงมาสนับสนุน
ครับ อืม
คือการยื่นเสนอ ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองเนี่ยก็อย่างที่เรียนเอาไว้ครับ
ครับ
คือเขาเชื่ออยู่บนพื้นฐานที่ผมว่า
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าบนพื้นฐานนี้มันเป็นจริง
ครับ
ก็อาจจะไม่ได้เสียงสนับสนุนจากสวตั้งแต่วาระที่หนึ่งวาระรับหลักการแต่ถ้าเกิดว่าเขาเชื่อบนพื้นฐานที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง
ครับ อืม ครับ
สวไม่ได้อิงอยู่กับเรื่องนี้
อืม
นะฮะไม่ใช่เรื่องที่กระอักกระอ่วนใจอย่างที่เขาคิดเนี่ย
ครับ
มันโอกาสในการที่จะได้มันก็ค่อนข้างยากอยู่เพราะอย่างที่คุณเจษฎาว่าเนี่ยเงื่อนไขของสวอย่างน้อยหนึ่งในสามทั้งวาระแรก
ครับ อ่า ครับ
และก็วาระที่สามเพียงแต่ด้านหนึ่งก็อาจจะแอบหวังลึกๆ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ
ครับ
เมื่อปีหกห้า
อืม
นะครับช่วงปลายปี เคยมีการมีการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญไปสี่ร่างคงจะจำกันได้นะครับหนึ่งในจำนวนสี่ร่างก็คือร่างภาคประชาชนที่มีอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นคนเคลื่อนไหวจะพูดง่ายๆนี่ปิดสวิตช์สวสองร้อยเจ็ดสิบสอง
ครับ ครับ อ่า
ตอนนั้นวาระที่หนึ่งมีการรับหลักการจากสวยี่สิบสามคนไง
ครับ
มันก็กลายเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงมาโดยตลอดไม่รู้ตลอดว่าก็มีสวส่วนหนึ่งไงที่เห็นด้วยรับหลักการยี่สิบสามคน
อ่า ครับ
นี่นี่คือที่มา
ครับ
แล้วก็นัยยะของทางซีกของก้าวไกลก็มองว่ายี่สิบสามคนน่าจะเป็นสารตั้งต้น
อืม
ในการที่จะทำให้เรื่องการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองเนี่ยมันอาจจะสามารถขยายผลหรือว่าสามารถที่จะไปโน้มน้าวสามารถที่จะต่อยอดเป็นสวท่านอื่นๆไง
ครับสรุปแล้วในมุมที่คุณประจักษ์วิเคราะห์เนี่ยหนึ่ง
แต่ยาก
ก้าวไกลเองก็ไม่ได้เชื่อซะร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสวติดใจกับหนึ่งหนึ่งสอง สองก็คืออาจจะมาจากแรงกดดันอื่นๆมากกว่าที่ทำให้สวบางกลุ่มเนี่ยไม่โหวตให้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่คือคือปัจจัยนี้ส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญที่สุดคือสวออกก็พรรคก้าวไกลเองก็ต้องมีความพยายามในการที่จะขับเคลื่อน
ครับ อืม
ในการที่จะเคลื่อนไหวสะท้อนให้เห็นว่าผมพยายามแล้วนะ
ครับ
คืออย่างน้อยความพยายามที่แสดงออกเนี่ยมันได้ใจของคน
อืม
ได้ใจของด้อมส้มได้ใจของประชาชนที่ให้การสนับสนุนอยากเห็นการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันเดินหน้าไปได้เสียทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันมันก็คล้ายกับโยนแรงกดดันไปยังสวอีกครั้งหนึ่ง
อืม ดังนั้นเป้าหมายตอนนี้ไม่ได้หวังเฉพาะตำแหน่งนายกอย่างน้อยก็คือหวังว่าจะ จะพิสูจน์ตัวเองให้คนได้เห็นว่ามีความตั้งใจที่จะไปสู่เส้นชัยแล้ว
นั่นแหละคือคือเป้า สุดท้ายของพรรคก้าวไกลดูแล้วยังไม่ถอยนะฮะถึงแม้ว่าอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนะฮะ
อ่า ครับ อืม
อดีต เลขาธิการพรรคอนาคตใหม่เนี่ย
ครับ
ที่ออกมาเปิดประเด็นบอกว่าถ้าไปจนสุดทางแล้วถ้าแก้ไขสองเจ็ดสองไม่ได้แล้วถอยกลับมาเป็นฝ่ายค้านดีไหมนะฮะเพื่อที่จะเพิ่มเสียง
อืม อืม
จากปัจจุบันเนี่ยนะฮะสิบสี่ล้านเสียง
ครับ
ให้เป็นยี่สิบล้านเสียงหรือยี่สิบห้าล้านเสียงในวันพรุ่งนี้
อ่า อืม
อันนี้ก็คือแนวทางคล้ายๆกับมีการชี้แนะทางออกอย่างหนึ่ง
มองข้ามช็อตไปแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าทั้งหมดก้าวไกลหรือคุณพิธาจะเห็นชอบหรือไม่หรือว่าจะเลือกเส้นทางไหนเนี่ยผมก็จะว่ายังเดินหน้าสู้ยังจะไม่ถอย
ครับเอาละฮะเดี๋ยวเราต้องวิเคราะห์กันต่อรอดูการโหวตครั้งถัดไปนะครับคุณประจักษ์ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ